สวัสดีชาวว่าวทุกท่านครับ ว่าวจุฬาแฟนซีภาคกลางนะครับ ขนาด 60 เซนติเมตรนะครับ ตอนนี้จะมาลองเบิ่งครับ สิเฮ็ดเป็นลูกผสม สิมูหรือจะรุ่งหรือจะร่วง มาเบิ่งกัน ประมาณนี้ ลมดีครับ ลมดี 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 สิได้ฟ้าวเทส เดี๋ยวลมสิหายกัน โอเคครับ รุ่งหรือร่วง มาเบิ่งกัน ว่าวจุฬาแฟนซีภาคกลางครับ ขนาด 60 เซนติเมตร โอเค ลุยกัน โอเคครับ ผ่าน ว่าวจุฬาลูกผสม ระหว่างภาคกลางกับไอ้สโนอิสาน ขนาด 60 เซนติเมตรนะครับ แดดฮ้อนฮ้อนมื้อนี้ ป๊าด ถ้าบ่ได้ฮ่มนี่ละลาย ตาย ผู้เฒ่าเกือบแย่ ถ้าบ่มีฮ่ม พอได้เล่นครับ แต่ว่าเสียงสโนอาจจะบ่ค่อยได้ยินดอก เพราะว่ามันสโนน้อยเนาะ ก็สิประมาณนี้ พอได้เล่นอยู่ ใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้สโน โซนตรงนี้เป็นโซนของนนทบุรีนะครับ อยู่ตรงข้ามวัดปราสาท หลังเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ มันจะเป็นลานดิน แต่ว่าตอนนี้บ่เห็นดินแล้วแหละ มีแต่ป่าพุ้นนะ มีแต่ป่า โอเคครับ ฮ้อนโพด เข้าบ้านก่อน ป๊าด เก่งครับผู้เฒ่า ออกมาตากแดดได้เสย แต่ว่าหอมว่าซั่นนะ พุ้นนะ <laughs> โอเคครับ ตามนี้แหละ เอ้ย ขึ้นดีเว้ย ว่าวจุฬาลูกผสม โอเค